ผมย้อนกลับมาในทางการเมืองหน่อย คุณติ่งสรายุทธ การเมืองจากนี้เป็นต้นไปไม่ง่ายแล้วถูกไหม
ก็ไม่ง่าย
ยากกว่าเดิมนะ
ผมคิดว่าเรายากทุกครั้ง
เพราะแนวความคิดแบบก้าวไกลเนี่ยผมถามแทรก แนวความคิดแบบก้าวไกลเนี่ย จะแข็งแรงมากถ้าเกิดเป็นกรณี คู่ต่อสู้ที่เป็น ขั้ว ทหารนะพูดตรงๆ เป็นอย่างนั้นไหม
ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับคือ
อืม
การที่เราคือภาพใหญ่ของสังคมไทย
อืม
เราเห็นได้ชัดว่า อำนาจไม่ได้อยู่ในมือประชาชนนะครับผมคิดว่าภาพนี้คือภาพใหญ่ไม่ว่าจะเกิดรัฐประหารหรือไม่นะครับผมก็คิดว่าความรู้สึกอย่างนี้ในสังคมไทยประชาชนสัมผัสได้
อืม อืม อืม
ว่าวันนี้ความเท่าเทียมกันของคนในสังคมไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีระบบแบบนี้อยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ย ต่อไปข้างหน้ามันก็ยังมีอยู่มันไม่ได้แก้ตรงนี้ปัญหาโครงสร้างในเชิงโครงสร้างยังไม่ถูกแก้ไข
อืม อืม
รัฐธรรมนูญยังไม่ถูกแก้ไข
อืม
การเข้ามาดูเหมือนการแทรกแซงจากกลุ่มคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ยังคงมีอยู่
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราเจอประชาชนเจอมาโดยตลอดเนี่ยความรู้สึกในนั้นยังอยู่นะครับและผมคิดว่ามีพรรค
อ๋อ พรรคที่เคยอยู่ด้วยกันเป็นฝ่ายค้านก็ไปทางนั้นซะแล้วว่างั้นเถอะ
ผมเชื่อว่าประชาชนเขามองอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่อาจจะ เขาต้องกลับไปทำมาหากิน
อืม
ใช่ไหมครับในช่วงเนี่ยช่วงนี้คือการทุกคนก็ต้องกลับไปในชีวิตประจำวัน
อืม
แล้วสิ่งเหล่านี้ความรู้สึกเหล่านี้ก็จะกลับมาช่วงการเลือกตั้งผมเชื่ออย่างนั้น อย่างเราเจออะไรเราเจอที่ผ่านมายุบพรรคอย่างเงี้ย เราเจอ ผู้นำฝ่ายค้านไม่อยู่ในสภาพร้อมๆกับผู้นำรัฐบาลอย่างเงี้ยเนี่ยสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าลึกๆประชาชนรู้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในบ้านเมืองนี้แต่เพียงแต่ทำอะไรไม่ได้ในช่วงเวลานี้
อืม
เป็นช่วงเวลาที่เขาทำอะไรไม่ได้เขาต้องยอมทนไปทำมาหากินไปทำงาน
อืม เดี๋ยวรอให้เปิดหีบเลือกตั้ง
ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นในอันนี้คือในใจผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับประชาชนรู้มากขึ้นแล้วกับการเมือง
อืม อืม
ประชาธิปไตยในเมืองไทยเป็นยังไงผมคิดว่าวันนี้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ
อืม เหมือนกับรอเวลาเพราะต้องไปทำหากิน
ใช่ครับ ถูกครับ
อันนี้คุณติ่งวิเคราะห์นะ
ผมประเมินอย่างนี้ถูกต้อง
ประชาชนต้องไปทำหากินในระหว่างนี้เพราะไม่มีการเลือกตั้งนี่จะพิจารณาออกยังไง
ใช่ ใช่
เดี๋ยวรอให้เลือกตั้งเถอะ
ใช่
ประมาณเก็บความรู้สึกไว้ตอนนั้นเหรอ
คืออันนี้เป็นข้อสังเกตของผมด้วยนะครับจากการทำมา
อืม
2-3 การเลือกตั้งเนี่ย
อืม
คือช่วงการเลือกตั้งมันพิเศษเนาะอย่างเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าประชาชนตั้งใจฟัง
อืม อืม
แต่มัน
คือการรับเต็มที่
อีกพิเศษอีกอันหนึ่งคือช่วงการเลือกตั้งเนี่ยมันทำให้คนมีส่วนร่วมทางการเมืองง่ายขึ้น
อืม
คือคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้ โดยเฉพาะเราเนี่ยเราพยายาม พูดกับประชาชนเสมอว่าถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง จงลงมือทำมาเป็นส่วนหนึ่งของมัน
อืม อืมอืม
นี่เราพูดตลอดเราเลยสร้างสมาชิกทำให้ประชาชนรู้สึกว่าถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่ารอ
ครับ
จงทำ
อืม
ผมคิดว่าความรู้สึกแบบนี้เมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งประชาชนทำได้
อืม
ใช่ไหมครับคือในโอกาสปกติทำยาก
อืม อืม
แต่ถ้าในการเลือกตั้งทำง่ายผมยกตัวอย่างเช่น ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงผมรู้ว่าพรรคนี้ จะถ้าเลือกพรรคนี้
อืม
ชนะเขาจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ผมมีส่วนร่วมได้ง่ายๆเลยกินข้าวที่บ้านก็บอกพ่อแม่
อืม อืม
นี่ดูคลิปนี้สิ ไปที่ทำงานนี่ดูคลิปนี้หรือยัง
อืมอืม
นี่คือการมีส่วนร่วมที่จะทำให้ประชาชนสามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่พิเศษนะครับสำหรับการเลือกตั้งเนี่ย
อืม อืม อืม
ดังนั้นในเวลาปกติเนี่ยประชาชน
มันจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันเพราะเราต้องมุ่ง ในชีวิตประจำวันในเวลาปกติเพราะทำอะไรไม่ได้
อืม
เราทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับอย่างดีก็วิพากษ์วิจารณ์พิมพ์
อืม อืม
โซเชียลอะไรเงี้ยมันได้น้อย
อืม
ในภาวะปกติ แต่ถ้าเป็นภาวะเลือกตั้งเขาทำได้มากกว่านี้
อืม อืมคุณเท้งถึงขนาดเปิดอะไรนะเท้งทั่วไทยเหรอ
ค่ะ แคมเปญ
คืออะไร
<chuckles>
ก็เป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะลงพื้นที่ทั่วประเทศภายใน1ปีนี้ครับพี่ยุทธ
ค่ะ
ก็เพื่อที่
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเท้งทั่วไทย
ก็ฝ่ายแคมเปญ
มันดูเป็นทอทอทออย่างนั้นใช่ไหม
เขาคิดมาครับตอนที่ผมได้ยินชื่อแคมเปญครั้งแรกผมก็
อืม
สร้างสรรค์ดีครับดูฟังเข้าใจง่ายดี
ใช้ชื่อย่อว่าทอทอทอ
เท้งทั่วไทย
เท้งทั่วไทย
ค่ะ
ทำเพราะว่า จำเป็นจะต้องสร้างอย่างขนาดใหญ่กับตัวคุณใช่ไหมหรือยังไง
เป็นสิ่งที่ตัวผมเองตั้งใจด้วยครับคืออยากจะลงไปเก็บเกี่ยวปัญหานะครับแล้วก็ลงไปสร้างพรรคสร้างฐานสมาชิกด้วยก็จะสอดคล้องกับฝั่งของพี่ติ่ง
อืม อืม
ครับซึ่งหลายๆพื้นที่ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวพี่ติ่งก็เดินทางไปกับผมด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ลงไปเพื่อที่ผมเองก็จะได้รู้กว้างมากขึ้น
อืม
อันนี้ต้องยอมรับตามข้อเท็จจริงว่าก่อนที่ผมจะมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ผมรู้ลึกๆอยู่3เรื่องคือถามมาตอบได้ทุกเรื่องดิจิตอลงบประมาณกระจายอำนาจ
อืม
ครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆอย่างเช่นปัญหาที่ดินปัญหาน้ำที่ผมเองเรื่องน้ำก็เพิ่งได้รับความรู้จากตอนที่ไปลงพื้นที่ที่เชียงรายหลายๆที่มาเนี่ยผมจำเป็นที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแล้วก็เก็บข้อเสนอต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นนโยบายในปี 2570ครับ
อืม อืม อ๋อ เดินไปหาความรู้หาประสบการณ์
ครับแล้วก็สร้างพรรคไปด้วยในตัว
เออนี่
เพื่อปูรากฐาน
จะทำยังไงวิธีการยังไง
ผมคิดว่าในเรื่องของการแสดงออกในจุดยืนทางการเมืองเนี่ยนี่ต้องยอมรับตามข้อเท็จจริงนะครับว่าจาก14ล้านที่เราจะกระโดดไป20ล้านเสียงให้ได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเกิน 50% เนี่ย
คิดตัวเลข20แล้วนะ
ครับ
ว่าต่อ
อันนี้เป็นเป้าหมายที่เราต้องแข่งกับตัวเอง
เออ
นะครับผมคิดว่ามันเป็นในเรื่องของการแสดงออกคือบางทีการพูดสื่อสารการขึ้นเวทีดีเบตเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไปได้ไม่ไกลกว่านี้
อืม อืม
เพราะนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนจะต้องทำให้ได้คือทำยังไงให้เราดึงคะแนนเสียงของอาจจะบอกว่าเป็นขั้วอนุรักษ์นิยมมากขึ้น
อืม
หรือว่าประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมากขึ้น
อืม
บางทีไม่ได้ติดตามข่าวสารทางการเมืองเนี่ย
อืม
ทำวิธีการทำงานแบบไหนต่างหากที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้น นะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเท้งทั่วไทยนี่คือในระดับหัวหน้าพรรคแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากสื่อสารเหมือนกันขออนุญาตสื่อสารกับเพื่อนร่วมพรรค
อืม อืม
สสในพรรคด้วยกันเองคือวิธีการทำงานการเมืองต่อจากนี้ของพวกเราอีก2ปีกว่าๆเกือบๆ 3ปี
ว่า อืม อืม
นะครับ ผมไม่แน่ใจถ้ามีภาพเอาขึ้นได้นะครับจริงๆผมอยากเล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อ คือที่สัมมนากันน่ะเหรอ
มีที่สัมมนาด้วยแล้วก็เมื่อวานด้วยครับที่ไปลงพื้นที่มา
ที่เมื่อวาน คือผมเห็นบางภาพเหมือนจะไปบ้านบางแคเลย ฮะ
<laughs> ครับ
เป็นคนสูงอายุซะเยอะนะ
ก็นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องพยายามทำงานเข้าถึงประชาชนเข้าถึงชุมชนต่างๆ
เออ อืม ฮะ
คือผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็คือการทำงานของ ผู้แทนราษฎร
อืม
การเข้ามาเป็นสสเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของคำว่าผู้แทนราษฎรคือเขาเลือกเรามาทำยังไงให้ชาวบ้านรู้สึกว่าสสพึ่งพาได้ในทุกๆเรื่องไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาได้ทุกๆเรื่อง
อืม อืม
บางอย่างอยู่นอกอำนาจหน้าที่สส
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหาเราลงไปรับฟังเราลงไปเจอเขา
อืม
นะครับวิธีการทำงานแบบนี้ที่ผมคิดว่าจะทำให้เราสามารถเอาคะแนนเสียงที่แต่เดิมอนาคตใหม่ก้าวไกลอาจจะยังเข้าถึงได้ไม่มากเพียงพอ นะครับมาส่งต่อถึงความนิยมในการเลือกตั้งครั้งหน้า
หมายถึงคุณก็ทำให้ดูเป็นโมเดล
ครับ
ให้ว่าที่ผู้สมัครหรือสสพรรคไปทำอย่างต่อเนื่องงั้นเหรอ
ก็ เป็นสิ่งที่พวกเราทำมาโดยตลอดแล้วต้องทำให้หนักขึ้นทำให้ชัดเจนกว่านี้ขึ้นเพราะว่าอันนี้ผมเองก็มีประสบการณ์ในตั้งแต่
อืม อ่ะคุณเคยเป็นสสเขตนี้ไง
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อตอนอนาคตใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
เออแล้วยังไงต่ออ่ะว่าไป
ครับก็วิธีการทำงานแบบนี้ครับอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานที่ผมลงไปมาในหลาย ๆพื้นที่นะครับจริงๆเนี่ยคืนวันเสาร์ก็มีการที่ผมไปเอารูปภาพในสมัยอนาคตใหม่นะครับมาแล้วก็ลงไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทีละคนเพื่อที่จะขอบคุณเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่
อ่า อ่า อ่า
62 เลือกผมมาให้ทำหน้าที่วันนี้มาเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
ตัวผมจะขออาสาไปดูแลแล้วก็รับฟังปัญหาทั่วทั้งประเทศ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารนะครับถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะในบางแคแต่ทั่วทั้งประเทศรวมถึงผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชน
อืม อืม
ก็คือการทำงานต่อจากเนี้ยไปข้างหน้า
อืม
นะครับ ผมยกตัวอย่างในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างกรณีของหมู่บ้านสุขสันต์ที่เมื่อวานไปลงมานะครับก็มีบ้านหนึ่งที่สมัยวิกฤตโควิด
อ่า
ถ้าสสแบบพูดง่ายคือถ้าเรากลัวการติดเชื้อมากกว่าการช่วยเหลือประชาชนเราอาจจะไม่กล้าลงไป
อ่า อืมอืม
แต่ช่วงนั้นทุกคนเจอปัญหาหนักมาก
อืม
ผมเองก็ลงไปมีบ้านหนึ่งที่มีผู้เสียชีวิตในบ้าน
อืม อืม
นะครับคนในบ้านหลายๆคนติดเชื้อ
อืม
ก็ยังต้องการยารักษา
ครับ
ก็ลงไปในพื้นที่ในหมู่บ้านสุขสันต์เพื่อที่จะลงไปส่งมอบแบบนี้
อืม เออ
ซึ่งบางทีสสถามว่าเราเข้าไปแก้ไขปัญหาช่วยเรื่องของการ รักษาโควิดได้ไหมบางทีไม่ได้แต่บางทีเราต้องแสดงออกถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุขลงไปช่วยเหลือเขา
เออ ฮะ
นะครับรวมถึงภาพมุมมองภายนอกบางทีผมอาจจะโดนโจมตีมาบ้างในบางกรณีเรื่องของที่บอกว่าการแจกของอะไรต่างๆนานา ผมคิดว่า
ชาวบ้านเขาไม่ต้องการแค่เพียงสบตานะ
เนี่ยเรื่องนี้พี่ยุทธผมอยากใช้เวทีนี้สื่อสารนิดนึง
คุณไม่ให้อะไรเลย
ไม่ใช่ไม่ให้นะครับในช่วงโควิดเนี่ยผมยืนยันว่าผมเป็นคนหนึ่งตรวจเชิงรุกลงไปในพื้นที่คือใช้เงินเดือนจากสสเนี่ยหมดไปกับเรื่องโควิดเนี่ยคนหนึ่ง
เออ
ถามว่าเราให้แต่เราให้แล้วทำยังไงไม่ให้ไปให้แบบเดิมๆที่เป็นมาคืออย่าให้เกินตัว
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณให้เกินตัวมองว่าประชาชนคือคนที่เราจะไปซื้อคะแนนเสียงได้ในอนาคตเนี่ยแบบนี้ผมว่าไม่ใช่แนวทางเรา แนวทางเราคือเราลงไปเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์ภายใต้ทรัพยากรที่มี
อืม
ให้ได้ให้เพื่อประชาชนรู้สึกว่าเขาเลือกเรามาเราต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา
อืมอืม
นะครับแล้วก็ให้โดยที่เราไม่ต้องไปหาจากที่อื่น เพื่อที่จะมาถอนทุนคืน
อืม
นะเพราะนั้นอันนี้เป็นเส้นแบ่งที่ผมคิดว่าพอไปมองในรายละเอียดเนี่ยมันจะมีวิธีการทำงานวิธีการครองตนของสสเขตที่บางทีประชาชนอาจจะติดภาพสสเขตแบบที่ผ่านๆมาแต่เราจะมีวิธีการทำงานในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้
อืม
ยังไงที่เราจะแสดงออกได้ต่างกับเขา
อันนี้คุณเวิร์กช็อปกับบรรดาสสแล้วถูกไหม
ครับ
ที่โรงแรมอะไรที่บางนาเมื่อเสาร์อาทิตย์ก่อนอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตกลง อันนี้คุณเป็นจุดโจมตีเลยคุณรู้ใช่ไหม
ครับ
ทั้งพรรคคุณเลยเนี่ย ก็จะเท็จจริงประการใดคือลงพื้นที่ก็ไปสร้างภาพ อย่างน้ำท่วมเนี่ยนะ ไปถึงสบตาก็ให้กำลังใจอย่างเดียวข้าวของก็ไม่ให้แถมไปกินของชาวบ้านอีก ได้ยินใช่ไหม
ผมมีกรณีตัวอย่าง 2-3 เคสครับ
อืม
อย่างเคสแรกเนี่ยจริงๆอันนี้ขอชื่นชมทางทนายหญิงสสเชียงราย
อืม
คือหลังจากที่ได้รับกระแสข่าวมานะครับตอนที่บนโลกโซเชียลหรือต่างๆนานาที่
ฮะ
สสหญิงอาจจะโดนโจมตีบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่เขาไปโพสต์บางอย่างเรื่องของคอมเมนต์การทำงานในพื้นที่แต่นั้นผ่านไปแล้วนะฮะแต่ที่ผมอยากชื่นชมเขาเนี่ยหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาลงพื้นที่หนักมาก
อ๋อที่ไปโพสต์ตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่แรกๆเลยที่บอกว่าทุกหน่วยพร้อมแล้วแต่รอผู้ใหญ่สั่ง
ครับ
อันนั้นใช่ไหม
ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นแนวทางสื่อสารที่บางทีเนี่ยเราต้องกลับมาปรับปรุงแต่การทำงานในพื้นที่ของสสหญิงหลังจากนั้นเนี่ยเขา คือนอกจากเขาอาจจะสื่อสารในโซเชียลน้อยแต่สิ่งที่เขาทำเยอะกว่าคือลงไปเจอชาวบ้านในพื้นที่จริงๆ
อืม
ไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยจริงๆยืนยันซึ่งอันนี้ผมเห็นหลังบ้านเขาก็จะส่งเข้ามาบอกเพื่อนๆว่าไปไหนมาบ้าง
ยืนยัน อืม
นะครับคือบางทีอย่างที่ผมบอกว่าเราจะเข้าถึงฐานคะแนนเสียง ที่แต่ก่อนเนี่ย
อืม
เขาอาจจะยังไม่เคยเลือกพรรคประชาชนหรือมองพรรคประชาชนว่า
อืม
น่ากลัวมาสร้างการเปลี่ยนแปลงเร็วไปเข้าไม่ถึงชาวบ้าน
อืม
การทำงานในพื้นที่แบบที่บางอย่างไม่ต้องออกสื่อเนี่ยผมว่าสำคัญไม่แพ้กันแล้วสสหญิงกำลังทำแบบนั้นอยู่
อ่ะครั้งแรกที่โพสต์ไปอันนี้ไม่เหมาะพรรคให้ทบทวน
เรามีการปรับปรุงในพรรคกันโดยตลอดใช่ครับ
ถูกไหมแต่หลังจากนั้นลงพื้นที่หนักโดยไม่ต้องออกสื่อ
เยอะมากครับ
ยืนยัน
ยืนยันอันนี้ผมเห็นโดยตลอดจากการสื่อสารหลังบ้าน
เออ
ครับ
มันก็เลยเกรงไปหมดเลยไหมเพราะว่าพรรคประชาชนก้าวพรรคประชาชนก็ถูกจับผิดแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ผมคิดว่าในเรื่องของการที่เราได้รับคอมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรามาปรับปรุงการสื่อสารแต่ไม่เกรงหรอกครับอย่างที่บอกสสหญิงเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัวแบบทำอะไรไม่ถูกไม่ลงพื้นที่เลยไม่สื่อสารเลยเขาลงพื้นที่ตลอด
อืม
เพียงแต่รูปแบบการสื่อสารก็ต้องภายใต้บริบทบางอย่างนะครับเราก็ต้อง เปลี่ยนปรับปรุงการสื่อสารให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น นะครับ
คุณเท้งลงไปคนยังตั้งข้อสังเกตคุณไปกวาดโคลนยังไงไม่เห็นโคลนติดเสื้อเลย คุณเห็นใช่ไหม
ครับ ตอนนั้นเขาอาจจะเอารูปตอนที่ผมเริ่มกวาดแรกๆแต่จริงๆไปอยู่ ตรงนั้นนี่นานนะครับหลายชั่วโมงก็โคลนติดตัวเยอะเหมือนกันครับ
ไม่ที่ผมถามก็คือบริบท
ครับ
พรรคก้าวไกลเดิมหรือประชาชนจะ มาพร้อมกับเขาเรียกอะไรนะที่คุณเรียกว่าอะไรนะออร์แกนิก
อ๋อ หัวคะแนนธรรมชาติ
หัวคะแนนธรรมชาติ
จะมีการเผยแพร่ส่งต่อกันแต่หลังๆกลายไปว่ามันกลายเป็น มันเกิดออร์แกนิกหรือไม่ก็ไม่รู้แหละ ตรงกันข้ามเลย
ครับ
ถูกไหม
อย่างอีกเคสหนึ่งที่ผมอยากยกตัวอย่างสสปันที่โดนประเด็นว่า
ที่ไปเดินอะไรไม่มีรอยโคลนเลยไม่มีรอยเหยียบโคลนเลย
พี่ยุทธคนที่พูดเรื่องนี้แสดงว่ายังไม่เคยไปเดินตรงที่เป็นโคลนเหลวๆคือเดินผ่านไปรอยเท้ามันหายหมดแล้วตอนที่ผมลงไปนี่ไม่มีจริงๆโคลนมันหายหมดแล้ว
ไม่ไอ้ที่เขาเดินนะที่เป็นรูปอะ ที่เดินเหยียบปุ๊บ แล้วข้ามไปปกติเดินบนโคลนมันน่าจะมีรอยเท้าอยู่ถูกไหม
ตรงนั้นมันเป็นโคลนเหลวไงครับคือคนที่โจมตีเราเรื่องนี้ที่เอาเรื่องนี้มาโจมตีเนี่ยแปลว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าพอโคลนเหลวจริงๆเดินไปมันไม่มีรอยเท้าเหลือจริงๆ
อ๋อมันพรุบเลยไหลพรึบพรึบพรึบอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับตรงพื้นที่โคลนเหลวนะครับ
กลับคืน
ไม่ใช่โคลนที่เริ่มแข็งนะ
กลับคืนพอลองมันก็กลับคืนมา
ใช่ครับ
เวลายก
แป๊บเดียวนะ
ครับ
ยกขาข้ามไปหลับกลับคืนเลยเหรอ
ถ้าไปดูใน TikTok ในคลิปเนี่ยสสปันลงบ้านหลังนั้นนะครับ
อืม
มีคลิปเดินเห็นตามทางเลย
อ
ครับซึ่งเรื่องนี้ผมยกตัวอย่างว่ามันก็เป็นกรณีที่บางทีอาจจะโดนเรื่องข้อวิพากษ์วิจารณ์บ้างเรื่องอะไรบ้างเราก็คงไม่ไปโต้ตอบในส่วนนั้นแต่เน้นที่การทำงาน
ื ม นี่หลังสุดผมถามไปเลยไหนๆคุณพูดมาเพราะคุณจะเจอศึกเรื่องนี้แหละ พรรคประชาชนเนี่ย หลังๆมีสสคนหนึ่ง ไปติดป้ายอ่ะ ป้ายอะไรนะ ป้าย ว่าประสานงานโดยสสและจริงๆมีการออกมาบอกว่าเขา ไม่ได้เป็นของเขา ไปขอเขาติดป้ายรถคันหนึ่งที่เขาไปช่วยเป็นยังไงได้ข่าวหรือยัง
ตรงนั้นผมยังไม่อาจจะยังไม่ได้เห็นในรายละเอียดยังไม่ได้ไปรู้ว่าตอนที่เขาติดป้ายประสานอะไรไว้ยังไง
เพราะฉะนั้นที่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันจะปรับยังไงที่จะไปต่อสู้กับการอันนี้มันคือการเมืองแบบหนึ่ง
ครับ
แท้จริงประการใดผมไม่รู้นะในพื้นที่ แต่มันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นมาซึ่งพรรคก้าวไกลหรือประชาชนไม่เคยเจอถูกไหมในอดีต
ที่ผ่านมาเราโดน
เพราะเติมคุณใช้สนามนี้อยู่คนเดียวเลยโดยหลัก
อืมอืม
ครับ
เป็นยังไง
ที่ผ่านมาผมคิดว่าเราโดนเรื่องของข้อคอรหาเรื่องของการโจมตีทางการเมืองแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำแบบเดิมมาโดยตลอดแล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่
อืม อืม
ก็คือถ้าเขาสาดโคลนมาเราไม่สาดโคลนกลับเราตั้งใจทำงานอย่างเดียว
อืม
นะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสาดโคลนกลับไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้ วิธีการทำงานการเมืองแบบที่เราอยากนำเสนอเนี่ยมันก็เสียไปด้วย
อ
อืม
ครับ
ืม